สู้ต่อไปนะทาเคชิ
คืออะไร
ประโยคที่ติดปากวัยรุ่นกันมารุ่นต่อรุ่น
อืม
แล้วไอ้ทาเคชิเนี่ยมันคือใครวะ
อ่าแล้วทำไมต้องเป็นทาเคชิ
เออ
เออ สู้ต่อไปทาเคชิ
มีใครเคยได้ยินประโยคนี้กันบ้างหรือไม่
อ่า
ในที่นี้เนี่ยจะเป็นใครอื่นไปไม่ได้นอกจาก
ฮองโกทาเคชิ แห่งคาเมนไรเดอร์
ภาคแรกสุดนั่นเอง
อิชิโนะโมริโชทาโร่ก็ได้รับมอบหมายให้คิดพล็อตเรื่องจึงมีแนวคิดประยุกต์การ์ตูนสกาวแมนเข้ามาประกอบดีไซน์
ฮองโงทาเคชิเป็นนักศึกษาหนุ่มอัจฉริยะที่ ไอ คิว สูงถึง
หกร้อย
ถูกองค์กรซ็อกเกอร์เนี่ยจับไปผ่าตัดจนกลายเป็นมนุษย์ดัดแปลง
อ่า
หมายเลขสิบเจ็ด
ไม่ใช่
ทุกครั้งที่ต่อสู้เสร็จเวลาจบตอนเนี่ยในเวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยจะมีคำพูดเปลี่ยนไปทุกครั้งตามรายละเอียดของแต่ละตอนแต่ก็จะจบด้วยการให้กำลังใจว่า
อย่าท้อนะทาเคชิหรือสู้ต่อไปทาเคชิ